คุณผู้ชมยังอยู่กับเนชั่นระวังภัยนะคะช่วงนี้เราก็ยังคงเปิดสายอยู่เหมือนเคยค่ะหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้หน้าจอแล้วก็โทรเข้ามาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะตอนนี้เราพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะซึ่งเป็นภัยที่ต้องเตือนกันไว้นะคะเกิดขึ้นกับวัดกับวาอีกแล้วมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนหนึ่งค่ะเข้าไปขโมยตู้รับบริจาคแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วพระจับตาดูอยู่นะคะแล้วก็บอกให้ชาวบ้านนั้นมาช่วยกันจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้หนีไม่รอดค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะเกิดขึ้นที่วัดดังแห่งหนึ่งนะคะโดยไปที่วัดโบสถ์ตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวนายจิรพัฒน์พรประดับอายุ 26 ปีนะคะอยู่ในอาการสะบักสะบอมอย่างที่เห็นนี้เลยหลังจากที่ชาวบ้านแล้วก็พระนั้นช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ตอนนั้นนายคนนี้เข้าไปยกตู้บริจาคตู้นี้ออกมาจากวัดค่ะคุณผู้ชมจากการไปสอบถามพระสมุบัญชาพัฒโนนะคะพระลูกวัดซึ่งเป็นตัวจับเป็นคนจับตัวคนร้ายรายนี้เอาไว้ได้ก็บอกว่าในขณะที่อาตมากำลังนั่งอยู่ในศาลเนี่ยเห็นนายจิรวัฒน์คนนี้แอบเข้ามานั่งใกล้ๆกับตู้บริจาคก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเองเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้เพราะว่าดูท่าทีแล้วไม่น่าไว้ใจค่ะแล้วก็ในขณะที่กำลังถ่ายอยู่เห็นเลยนะคะว่านายจิรวัฒน์นั้นยกตู้บริจาคเตรียมจะเดินออกทางหลังวัดค่ะนี่อันนี้กำลังโชว์คลิปให้ดูนะคะว่าแอบถ่ายเอาไว้ได้เห็นมาด้อมด้อมมองมอง ดูไม่น่าจะมาหยอดตู้อะนะคะก็เลยเก็บภาพเอาไว้สุดท้ายจับภาพได้จริงๆก็เลยตามตัวไปติดๆค่ะปรากฏว่านายคนนี้เนี่ยทุ่มตู้บริจาคใส่พระรูปนี้นะคะจนทำให้นิ้วนั้นบาดเจ็บมีเลือดออกอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ก็เลยมีการเรียกชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆมาช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ค่ะแล้วก็แจ้งเจ้าพนักงานมาดำเนินคดีนะคะซึ่งทางตำรวจบอกว่าเตรียมสอบสวนขยายผลแล้วหลังจากพบว่านายคนนี้มีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็อาจจะเคยก่อเหตุแบบนี้เหมือนกันในพื้นที่อื่นๆก็เตรียมที่จะไปตรวจสอบว่ามีวัดไหนบ้างที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
จังหวัดอ่างทองนี่ถือว่ามีวัดเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะพอๆกับ
ผู้คนก็หลั่งไหลเข้าไปทำบุญเพราะว่าต่อเนื่องกันกับเขตของ
อยุธยา
ใช่บางคนอยากทำบุญหลายๆวัดก็ขับเลยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ค่ะ
นี่จับตัวได้ทันควันเลยนะคะมีพระบาดเจ็บหนึ่งรูปด้วยก็ นิ้ว ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลทางยาวก็ส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นเศษตู้กระจกนะคะกระจัดกระจายเลย
แต่ก็ต้องนับถือนะคะที่พระรูปนี้นี่ไม่กลัวว่าตัวเองจะได้รับอันตรายก็เข้าไปต่อสู้กับคนร้าย ที่ขโมยตู้ของวัดแห่งนี้
นอกจากจะปกป้องพุทธศาสนาแล้วนะคะก็ยังปกป้องกับบรรดาปัจจัยที่เราเหล่าชาวพุทธเอาไปบริจาคกันด้วย
ใช่ค่ะ
แต่เป็นแผลก็ต้องได้รับการรักษานะคะ
ค่ะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของบุญบุญบาปบาปกันอยู่นะคะแต่ทีนี้คนร้ายเนี่ยไม่ใช่เป็นคนไทยแล้วนะคะแต่กลับเป็นชาวต่างชาตินะคะที่เข้ามาลักขโมยตู้ของวัดนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยตกอับถูกแฟนสาวซึ่งเป็นคนไทยหลอกลวงค่ะ ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีชาวต่างประเทศได้ลักขโมยเงินภายในวิหารวัดพันเตาซึ่งอยู่ที่ตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งที่เกิดเหตุพบนายอาทิตย์สายชนอัมพรซึ่งเป็นผู้ดูแลของวัดแห่งนี้ก็ได้บอกว่านะคะขณะที่เดินเข้าไปในวิหารวัดแล้วก็ได้เดินสวนทางกับผู้ต้องหานะคะอย่างตามภาพที่เห็นนี้นะคะแล้วก็ได้สังเกตว่าเงินบริจาคยอดต้นเงินต้นทองภายในวัดวิหารที่มีการเสียบเงินไว้จำนวนหลายร้อยบาทหายไปเหลือเพียงแต่ไม้เสียบไม่มีเงินอยู่เลยซึ่งเขาก็ได้สงสัยนะคะว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาติที่เดินสวนทางกันเมื่อกี้นี้เองนะคะแล้วก็พบหนุ่มชาวต่างชาติเนี่ยนั่งนับเงินอยู่บริเวณร้านช่างไทยซึ่งใกล้กับวัดนะคะก็เลยได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะให้เข้าตรวจสอบเนี่ยตามภาพที่เห็นตามกล้องวงจรปิดนี้นะคะซึ่งจากการตรวจสอบก็พบพันธบัตรฉบับละ20 บาทจำนวน14 ใบเป็นเงิน280 บาทเก็บไว้ในกระเป๋าคาดเอวนะคะแล้วก็ได้ควบคุมตัวชาวต่างชาติคนนี้ไว้พร้อมกับประสานทางล่ามมาให้แปลภาษาด้วยซึ่งจากการนะคะได้มีการพูดคุยสอบถามกับชาวฝรั่งคนนี้ก็ได้รู้นะคะว่าชื่อนายสตีเฟนเรนเนอร์นะคะอายุ39 ปีซึ่งเป็นชาวเยอรมนีนะคะแล้วก็ได้มีการได้พูดคุยกับตัวผู้ต้องหาเองซึ่งเขาก็รับสารภาพนะคะว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็มาท่องเที่ยวที่เมืองเชียงใหม่นะคะหลังจากนั้นก็ได้พบกับภรรยาซึ่งเป็นชาวไทยจากนั้นเนี่ยภรรยาก็ได้มีการหลอกลวงนะคะจนตกอับเป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่นอนนะคะก็ไม่มีตังค์ด้วยเลยได้เข้ามาขโมยเงินที่วัดแห่งนี้ซึ่งทางวัดเนี่ยเห็นมาหลายครั้งแล้วนะคะแต่ก็ย่ามใจนะคะจนมาเนี่ยคนร้ายก็มาก่อเหตุอีกจนทางวัดเองก็ได้มีการแจ้งตำรวจให้เข้าจับกุมค่ะ
เห็นชัดๆเลยนะคะว่า ดึงแบงค์เขาออกมาเลย
ใช่ค่ะ เสียบอยู่ เหลือไว้เพียงแต่ไม้
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เอาเงินไปเก็บเอาไม้ไปให้คนอื่นนี่ก็จะเป็นปกตินะ อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
ค่ะ
ไหนๆเราก็เล่าเรื่องถึงชาวต่างชาติแล้วพาไปดูรายงานพิเศษที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอีกสักเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม หลายครั้งนะคะที่มีสายจากทางบ้านโทรเข้ามา เหมือนจะแจ้งเตือนให้เราได้รับทราบว่ามันมีการหลอกลวงจากชาวต่างชาติ ด้วยรูปแบบที่ทำทีจะเข้ามาขอแต่งงาน
อืม
จะเข้ามาเป็นแฟนกับเราจะส่งของมีค่ามาให้ จะให้เงินให้โทรศัพท์ให้ iPad ต่างๆนานา สุดท้ายแล้วเป็นการหลอกลวงค่ะ แต่ว่าบางคนนั้นกว่าจะรู้ทันก็ต้องเสียทรัพย์สินไปมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเขาเข้าจับกุมได้แล้วก็มีการดำเนินคดีด้วยนะคะ จะเป็นยังไงติดตามกับคุณกรกมลอักษรเดชค่ะ
ตำรวจจังหวัดสมุทรปราการออกมาเตือนให้ประชาชนระมัดระวังหลังมีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อแก๊งต่างชาติเข้ามาตีสนิทหลอกให้โอนเงินจนมีผู้เสียหายสูญเงินหลายแสนบาทค่ะ พฤติกรรมของแก๊งต่างชาติกลุ่มนี้จะเลือกก่อเหตุตีสนิทขอเป็นแฟนกับสาวไทยเพื่อหลอกให้โอนเงินไปให้คนร้ายจะเลือกเหยื่อที่พูดคุยสนทนาภาษาอังกฤษผ่านโลกเทคโนโลยีที่เป็นที่นิยมอย่าง Facebook กับคนร้ายได้และจะส่งรูปภาพพร้อมทั้งบอกว่าประกอบอาชีพนักธุรกิจวิศวกรหรือแพทย์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ได้รับการไว้วางใจจากเหยื่อจากนั้นไม่นานจึงออกอุบายชวนร่วมลงทุนทำธุรกิจหรืออ้างว่าจะส่งพัสดุที่มีมูลค่านับล้านมาให้ผู้เสียหาย
คือเบื้องต้นเนี่ยเขาจะให้โอนน้อยๆก่อน โอนค่าระวางค่าอะไรพอเห็นว่ามีตังค์ปั๊บเขาก็เอาเลย ให้โอนทีเยอะๆเลยบอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งของผิดกฎหมายอย่างที่ผมบอกไปแล้วเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้มันก็จะมีเป็นประจำ แล้วมีกลุ่มแก๊งซึ่งถูกจับก็หลายกลุ่มแก๊งแล้วแต่ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆโดยร่วมกับคนไทย เอาคนที่ไม่มีความรู้เลยต่างๆพวกนี้ไปหลอกให้เขาเปิดบัญชี และเอาบัญชีพวกนี้ไปในการที่จะให้ผู้เสียหายโอนเงิน เมื่อโอนเงินปุ๊บก็ไปถอน อย่างเงี้ยนะครับ มันการทำลักษณะนี้มันก็จะมีทั้งคนที่อยู่ในประเทศ กับคนที่อยู่นอกประเทศเราเนี่ยร่วมมือกัน
ก่อนหน้านี้1 เดือนตำรวจพิษณุโลกได้จับกุมนางสาวกาญจนาหรือจุ๋มอายุ 44 ปีผู้ต้องหาร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์สินหลอกผู้เสียหายว่าจะส่งสินค้ามาจากต่างประเทศแต่เกิดปัญหาติดอยู่ที่ศุลกากรโดยมีขบวนการหน้าม้าชาวไทยโทรศัพท์ไปหาเหยื่อเพื่อหลอกให้โอนเงินผ่านธนาคารเป็นค่าขนส่งสินค้า หญิงสาวไทยหลายรายตกเป็นเหยื่อสูญเงินนับแสนให้กลุ่มมิจฉาชีพที่เข้ามาตีสนิทผ่านสื่อสังคมออนไลน์การป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มแก๊งชายต่างชาติกลุ่มนี้จะต้องระมัดระวังหากพบพฤติกรรมที่สงสัยได้ว่าอาจตกเป็นเหยื่อต้องโอนเงินไปต่างประเทศให้รีบปรึกษาตำรวจหรือเข้าแจ้งความในทันทีขวัญชัยสุดโตถ่ายภาพกลกมลอักษรเดช รายงาน
เราเตือนกันอยู่เป็นระยะนะคะ แล้วก็เตือนกันซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ปรากฏว่ากลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงวนเวียนมาหลอกสาวไทยอยู่เป็นประจำเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเพื่อนบอกเพื่อนนะคะหรือมีสาวๆสวยๆหรือว่ามีกลุ่มเพื่อนที่มักจะชื่นชอบชาวต่างชาติ ถ้าทัก Facebook เข้ามาโดยใช้รูปแบบเดิมๆ เป็นยังไงสบายดีไหมอยากขอเป็นเพื่อนกับเรา แล้วก็มาชมว่าเราสวยเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าอาจจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพ และยิ่งถ้าบอกว่าจะโอนของมาให้เราจ่ายค่าธรรมเนียมให้หน่อยมารูปแบบนี้ไม่ใช่แน่นอนค่ะยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทางบ้านนะคะ ได้ร้องเรียนผ่านทางรายการมานะคะ ว่ามีคนร้าย 3 คนได้มีการขโมยรถจักรยานยนต์นะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางคุณซีค่ะ สวัสดีค่ะคุณซีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือว่าเมื่อวันพุธอะค่ะ เวลาประมาณ 19 นาฬิกาค่ะ คือว่าได้ไปซื้อของที่ตลาดเปิดท้ายประมงที่สงขลาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ได้จอดรถตั้งไว้อะค่ะ ไม่ได้ฝาก ก็คือว่ากะว่าจะไปประมาณแป๊บเดียวอะค่ะ แล้วก็ จอดรถตั้งไว้ใช่ไหมคะ ก็คือว่าดูจากกล้องวงจรปิด แล้วก็เขาก็ตามหลังมาค่ะ
ค่ะ
เขาใช้เวลาประมาณ1 นาทีค่ะ เอารถไป
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ของเราคือจอดเอาไว้ใกล้ตลาดถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในภาพนี่คือเห็นว่าเขามาทำอะไรกับรถเราบ้างอะคะ
ก็คือว่า มันเป็นกล้องมันลงอะค่ะ มันไม่เห็นว่าตอนเขาทำอะไรกับรถ มันเห็นตอนที่ว่าเขาถอยไปแล้วอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ ตามภาพที่เห็น ซึ่งคนร้ายมีทั้งหมด 3 คน ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นภาพที่ปรากฏตรงนี้คือเขาเอารถเราไปแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้เขาดูเราอยู่ค่ะเขาดูให้เราไป
อ๋อ
แล้วก็รถมันอยู่หลังรถกระบะค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยว ช่วงท้ายเขาจะเดินมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นรถกระบะข้างๆที่จอดใกล้ๆรถเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้ววิธีการลักรถนี่เขาลักยังไงบ้างอะคะคุณซี
เขาน่าจะมีกุญแจผีอะค่ะ เพราะว่าเราล็อกคอไว้ แต่ว่าเราไม่ได้ล็อกโซลัวค่ะ
ค่ะ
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 อืม
เขาใช้ประมาณคนที่ใส่ลายดอกค่ะผู้ชายที่เดินมาคนนั้นแหละค่ะเป็นคนไปเอาแล้วก็อีกสองคนหนึ่งเป็นคนดูต้นทางค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ก็เห็นหน้าค่าตากันชัดเลยแต่ว่าเป็นในมุมกลางคืนนะคะ
ใช่ค่ะ
มีอยู่เว็บหนึ่งที่แบบหันหน้ามาแล้วก็เห็นรูปพรรณสันฐานพฤติกรรมกันชัดเจนเลยเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้างคะพอเห็นหลักฐานชัดขนาดนี้
ใช่ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ช่วยดำเนินการนะคะแต่ว่า มันกลางคืนด้วยอะตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามไปถึงไหนแล้วอะคะตอนนี้ที่บอกว่าช่วยดำเนินการอยู่
ตอนนี้ทางตำรวจให้เราเอา มาถามคนที่ในเฟซอะค่ะก็บอกว่าถ้าขึ้นมายังไงให้เราไปบอกเขาอะค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ข่าวว่าจะเจอรถเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
รถที่หายไปนี่เป็นรถอะไรคะ
รถเวฟ S 125ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สีดำ
อืม
อืม แล้วตรงบริเวณนี้นี่เคยเกิดเหตุรถจักรยานยนต์หายบ่อยไหมคะหรือว่ากลุ่มนี้เนี่ยก่อเหตุมาทั้งหมดเนี่ยลักรถมาประมาณแล้วกี่คันเราพอทราบรายละเอียดตรงนี้บ้างไหมคะ
พอค่ะพอทราบ
ค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะมีแบบว่าให้ฝากรถใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
ที่แถวตลาดมัวค่ะจะมีบ่อยมากเลยที่ว่าเจอแล้วก็วันนั้นที่ไปสถานีตำรวจ เป็นคนที่เขียนรายการประมาณคนที่411ได้ค่ะ
อือฮึหมายถึงว่าที่แจ้งรถหายเนี่ยเหรอคะ
ฮะ
ค่ะ
400กว่าคนเลย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นพื้นที่ตรงไหนของสงขลาคะคุณซี
แถว ขนส่งอะค่ะ
อยู่ในเขตอำเภอไหนคะ
ค่ะ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองเลย
ค่ะ
โอ้โห 400 กว่าคัน
ส่วนมากรถที่หายจะเป็นรถของนักศึกษาค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
และที่คนที่เขียนไว้เนี่ยว่าแจ้งหายเนี่ยตำรวจสามารถติดตามคืนเจ้าของได้บ้างไหมคะคุณซีเคยพูดคุยกับทางตำรวจบ้างไหมคะ
อืม
เคยค่ะเขาบอกว่าถ้าหายประมาณ10คันมีสิทธิ์เจอแค่3คันค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะว่าบางทีคนที่เจอค่ะมันเอาไปแยกชิ้นส่วนหมดแล้วอะค่ะ
อืมมันก็เลยตามคืนเป็นคันๆได้ยาก
ค่ะแต่ว่านี่ของหนูแบบว่ามันเห็นหน้าคนร้ายแล้วก็ตำรวจจะมุ่งเน้นไปทางคนร้ายมากกว่าค่ะ
อืม
อืมค่ะ
นะก็ถือว่ามีหลักฐานชัดเจนอยู่เหมือนกัน
และ
แล้วก็รถคุณซีเนี่ยมีตำหนิอะไรตรงไหนไหมคะ
ค่ะ
เช่นมีสติ๊กเกอร์แปะไว้หรือมีรอยถูกเฉี่ยวชนมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
หน้าจอข้างหน้าของรถอะค่ะมันจะเล่าๆอะค่ะ
อืม
อืม
มีอีกไหมคะ
มีอุบัติเหตุมานิดนึงแล้วอะค่ะแต่ว่ามันยังใหม่อยู่อีกอะค่ะเพราะว่าแถวสงขลาเด็กเด็กพวกนี้ค่ะมันที่หายบ่อยก็เวฟ125เนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เป็นรุ่นยอดนิยมของการถูกขโมยเลยนะคะ
แล้วนี่คุณซีผ่อนรถหมดแล้วหรือยังคะ
ค่ะ ค่ะซื้อสดแล้วก็ไม่ได้ผ่อนค่ะซื้อสด
อืมค่ะ
เงินก้อนหายไปเลยนะ
ค่ะ ก็คือว่ามีอยู่คันเดียวค่ะทั้งบ้านมันเดือดร้อนมากเลยอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ต้องใช้ไปเรียนนะคะเพราะว่า พักอยู่แถวสงขลาแล้วก็เรียนที่มหาลัยทักษิณนะคะ
ค่ะอืม
ก็ยังไงเอาใจช่วยขอให้ได้รถคืนนะคะคุณซี
ค่ะพวกพี่ช่วยเร่งตำรวจ ของ อำเภอเมืองให้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปก็คงจะมีคนไปช่วยกันแชร์มากยิ่งขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่จะได้ทำงานง่ายขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห400กว่าคันนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามจับได้ยากด้วยค่ะ อย่างที่บอกว่า10คันจะตามจับ 3คันเท่านั้น
เจอ 3คัน อ้าวแล้วงี้เราจะมั่นใจได้ไงว่าเราจะเป็น1ใน3
ใช่ค่ะ
หรือว่าเราจะเป็น1ใน7
อืม
น่าเห็นใจเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวพาไปดูรายงานพิเศษกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของการจัดระเบียบนะคะก็มีการขยับกันมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรนะคะหรือว่าแผงการค้าตลาดต่างๆตอนนี้ก็เข้าไปถึงเรื่องของสถานยามค่ำคืนอย่างเช่นเป็นไนท์บาซ่าหรือว่าเป็นจุดที่มีของขายกลางคืนมีคนเข้าไปรวมตัวกันเยอะๆนะคะจะมีการจัดระเบียบไปในทิศทางไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ
ค่ะ
เพราะมันลำบากเหลือเกิน เขาไม่เห็นใจประชาชนเลยว่าลำบากขนาดไหน ถ้าเป็นน็อกดาวน์เนี่ย ลมพายุมามันก็พัดลงถนน นะแล้วร้านกับน็อกดาวน์อ่ะลองดูสิคะเนี่ยร้านดิฉันเนี่ย กับน็อกดาวน์อ่ะอันไหนมันสวยกว่ากัน อันไหนมั่นคงกว่ากัน แล้วอันไหนดูดีกว่ากัน เขาก็ต้องพิจารณาด้วย ไม่ใช่บังคับ เอาเอกสารจดหมายไปบังคับถึงบ้านแล้วอำนาจรัฐทำกับประชาชนแบบนี้ไปอยู่ไหวไหมเนี่ย นะให้1 ล้านเนี่ยไปเลยไม่อยู่เลยล่ะจริง ๆ
และนี่คือหนึ่งในเสียงสะท้อนจากตัวแทนเหล่าพ่อค้าแม่ค้าย่านไนท์บาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่ทางจังหวัดเชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่ได้เข้ามาจัดระเบียบแผงขายของ
การจัดระเบียบการขายของบนทางเท้าบริเวณย่านไนท์บาซ่าเป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองเชียงใหม่ โดยให้มีการปรับเปลี่ยนจากล้อเข็นแบบถาวรเป็นแบบถอดประกอบหรือแบบน็อกดาวน์รวมถึงลดขนาดลงเหลือกว้าง 90 เซนติเมตรยาว 1 เมตร แต่ปัจจุบันมีผู้ประกอบการบางราย ยังฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลทำให้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจับกุมขณะเข็นรถออกมาเตรียมตั้งขายสินค้า ขณะที่บรรดาผู้ประกอบการอ้างถึงความเดือดร้อน เนื่องจากการลดขนาดแผงทำให้วางสินค้าได้น้อย และการเปลี่ยนเป็นน็อกดาวน์ประกอบยาก ไม่คงทน ไม่สามารถกันฝนได้ และเสี่ยงต่ออันตรายต่อผู้ค้าและนักท่องเที่ยว ขอให้เทศบาลนครเชียงใหม่ ช่วยทบทวนกฎระเบียบใหม่
ก็ต้องเรียนว่าประมาณ 80% เนี่ยให้ความร่วมมือละหรือประมาณ 20% ที่ยังคิดว่า ตัวเอง ไม่พอใจที่จะทำถ้าพูดกันอย่างสุดโต่งนะครับกลุ่มหนึ่งก็อยากจะให้ยกเลิกในบาซ่าจะด้วยซ้ำ กลุ่มหนึ่งกลุ่มพ่อค้าแม่ขายเองก็บอกว่าเฮ้ย พ่อค้าแม่ค้ามาก่อนอยากให้เป็นไปตามเดิมนะเทศบาลแล้วพยายามประนีประนอมที่สุดนะครับตอนนี้
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายสุริยะประสาทบัณฑิต ยืนยันว่าพ่อค้าแม่ค้าต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครอง ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากที่ยังคงไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ซึ่งต้องเตรียมบังคับใช้กฎหมายกับผู้ฝ่าฝืน นอกจากนี้ยังมีแผนปรับปรุงย่านธุรกิจแห่งนี้ ให้มีภาพลักษณ์ที่ดีต่อเมืองเชียงใหม่
มันจะมีมาตรการระยะต่อไป ก็คือการทำความเข้าใจการปรับปรุงแม้แต่การอบรมผู้ค้า แล้วก็การที่อาจจะในอนาคตจะเปลี่ยนรูปแบบของแผงให้เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์เฉพาะเชียงใหม่เฉพาะไนท์บาซ่าในอนาคตอันนั้นจะเป็นขั้นตอนต่อๆไป แต่ในเบื้องต้นที่เราบอกกันก็คือว่าจัดระเบียบตรงที่เป็นแผงที่การล็อกไว้แล้วเอาเข้าตามล็อก แล้วก็ให้เป็นมาตรฐานตามที่ศาลสั่ง
การจัดระเบียบทางเท้าย่านไนท์บาซ่าเชียงใหม่ เป้าหมายเพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเชียงใหม่ แต่ส่วนหนึ่งอาจจะต้องรับฟังเสียงของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบและหาทางออกที่พึงพอใจให้ทุกฝ่าย ดังนั้น การจัดระเบียบครั้งนี้จะบรรลุผลเช่นไรคงต้องติดตามต่อไป อายุไทยนนท์นิจิรัตน์ถ่ายภาพ ปริญญาศรีสุภมาศรายงาน
ก็ไล่จัดระเบียบกันไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันนะคะ ที่มีผู้ที่นำลูกสุนัขนะคะ ยังไม่ถึง 1 เดือนเนี่ยทั้งหมด 11 ตัวมาทิ้งในถังขยะในจังหวัดสงขลาค่ะ อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคี ได้นำลูกสุนัขพันธุ์ไทยผสมนะคะ อายุไม่เกิน 1 เดือนรวม 10 ตัวมาดูแล ซึ่งลูกสุนัขเหล่านี้ได้ถูกนำไปทิ้งรวมกันไว้ในถังขยะ ริมคลองเตยย่านถนน 30 เมตร เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่เองนะคะ คนเก็บของเก่าซึ่งขับรถซาเล้งไปพบเนี่ยได้มีการได้ยินเสียงนะคะ ลูกสุนัขเนี่ยส่งเสียงร้องนะคะ ก็จึงได้นำตัวออกมาจากถังขยะ แล้วก็จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่มูลนิธินะคะ ให้ได้เข้าช่วยเหลือ ซึ่งทางอาสาเองเนี่ยก็ได้บอกว่าลูกสุนัขบางตัวยังอยู่ในสภาพที่เสื่องซึมนะคะ คาดว่าระหว่างที่ถูกนำไปทิ้งในถังขยะ น่าจะมีการตากฝนและทำให้ป่วยได้นะคะเนี่ยและดูจากสภาพนะคะ ดูจากรูปเนี่ยที่มีคนให้อาหารนะคะ
ตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ
ใช่ค่ะ น่าจะเกิดมาจากแม่สุนัขตัวเดียวกันทั้งหมดเลย ก็น่าจะเป็นพี่น้องกันทั้งหมด
ค่ะ
11 ตัวนะคะ
อยู่ในคอกเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเจ้าของคงเลี้ยงดูไม่ไหวนะคะ จึงนำมาทิ้งไว้ในถังขยะ สำหรับผู้ที่ต้องการรับสุนัข ในกลุ่มนี้นะคะ ไปเลี้ยงดูสามารถติดต่อได้ที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี หรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 061 437 2151 หรือ 074 350 955 นะคะสำหรับผู้ที่ใจบุญก็สามารถนำสุนัขคอกนี้ไปเลี้ยงได้นะคะ ดูยังหน้าตาน่ารักอยู่เลยเห็นไหม
ตัวนิดเดียวเองนะคะ แล้วคนเอามาทิ้งนี่ คือถ้าเอามาปล่อยเอาไว้ข้างทางหรืออะไรอย่างเงี้ยคนก็ยังจะเห็นเก็บมาเลี้ยงได้
ค่ะโอ้
นี่เอาใส่ถุงมา
ค่ะทิ้งในถังขยะด้วย คือถ้าซาเล้งเนี่ยไม่ไปเก็บ สุนัข
ไปเก็บของใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สุนัขคอกนี้ก็อาจจะไม่มีชีวิตรอดแล้ว
อาจ จะอยู่ในถังขึ้นมาเองก็ไม่ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
น่ารักน่าชังกันไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุพาหมาแมวไปทำหมันดีกว่าค่ะ เราปิดท้ายกันด้วยคลิปที่เกี่ยวกับน้องหมาอีกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันเวลาที่เห็นตามร้านค้าข้างทางเนี่ยก็มักจะมีเจ้าถิ่นไปยืนคุมนะ
ค่ะ
ร้านนี้ก็เหมือนกันค่ะมีคนไม่ใช่สิมีน้องหมาไปยืนคุมด้วยนะคะจะคุมยังไงเดี๋ยวไปติดตามคลิปเลยค่ะ
โอ้โฮ
ยืนสองขาด้วยนะคะ
หมามันคงจะ
โอ้โฮขอข้าว
ขอกินนะเนาะยืนทำท่าขอ คนอยู่มันคงจะได้กินกับคนที่เคยมาซื้อนะ
อุ๊ยน่ารัก
มันก็เลยทำอย่างนี้ตลอด
<chuckles>
อยู่หน้าร้านครับ แล้วใครมาซื้อมันก็จะมอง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 
เวลาใครมาซื้อก็มองซ้ายมองขวาจริงๆนะคะ มองตามเลย
ใช่ อันนี้นี่อยู่
แล้วก็เอามือเขี่ยเขี่ยเขี่ย
อุ๊ยสะกิดสะกิดดูนะเหมือนจะสะกิด
ซื้อให้หน่อย
อันนี้นี่บริเวณหน้านิคมกบินทร์บุรีนะคะ
คนซื้ออีกคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้ว แล้วยังไงล่ะคะเนี่ยทีนี้น้องหมาเก้อไหม
ได้กินละได้กินละ
ไม่เก้อค่ะ
ได้กินแล้วได้กินแล้ว
ไม่เสียแรงที่ยืนคอย
ใช่ค่ะ
เอาขาหน้าสะกิดด้วย
อื้อฮือฉลาด
หมามันคงจะ
พี่
ขอหน่อยขอข้าวหน่อย
ขอกินนะเนาะ ยืนทำท่าขอ
คนที่ถ่ายคลิปนี่ก็อยู่บนรถนะคะจับภาพเอาไว้ได้หมายถึงฉันว่าดูแล้วน่ารักดีนะ
คนอยู่มันคงจะได้กินกับคนที่เคยมาซื้อนะ มันก็เลยทำอย่างนี้ตลอด
ใช่ดูแล้วอมยิ้ม
ชอบตอนแบบสะกิดอะ
อยู่หน้าร้าน
ทีหลังถ้าเราหิวเดี๋ยวเราสะกิดมั่ง
จะมีคนให้หรือเปล่าไม่รู้นะ
นั่นน่ะสิ
<chuckles> ค่ะ
เอาละค่ะค่ำคืนนี้ก็หมดเวลาสำหรับเนชั่นระวังภัยแล้วนะคะ คุณผู้ชมถ้ายังมีภัยอยากจะแจ้งเตือน มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรือว่ามีประสบการณ์ภัยต่างๆ อยากจะเล่า เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อใน Facebook เครือข่ายระวังภัยค่ะ หยุดกันไป 2 วัน เชื่อได้เลยว่าต้องไปเจออะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวไปตามต่อกันในนั้น แล้ววันจันทร์เรากลับมาพบกันนะคะค่ำคืนนี้คุณเอ๋ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ